สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีแต่ความสุขทุกท่าน วันนี้วันที่ 15 พฤษภาคม 2564 ยายบุญกับรายการ ยายบุญมาพาพบสุข มาพบกับทุกท่านในความสุขตอนที่ 5 ร่างกายดีมีความสุขนะคะ การที่จะมีความสุขที่ยาวนานได้นั้น ร่างกายของเราต้องแข็งแรงไม่เจ็บป่วยนะคะ ตอนที่เรามีร่างกายแข็งแรง เราอาจจะไม่เห็นความสำคัญของร่างกาย ว่าการที่เราจะดำเนินชีวิตลุล่วงไปตามที่เราต้องการนั้น ก็เพราะเรามีร่างกายแข็งแรง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเกิดเจ็บป่วยขึ้น ความสุขที่เราเคยมี จะพลิกกลับเป็นความทุกข์ทันทีนะคะ เราจะรู้สึกเสียดายวันเวลาที่ผ่านไป ที่เราไม่ได้ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ จริงๆแล้วการเจ็บป่วยนั้น ไม่จำเป็นว่าจะต้องเกิดกับเด็ก กับคนหนุ่มสาวหรือกับคนแก่ ซึ่งเราก็เคยเห็นเมื่อเราไปโรงพยาบาลเราก็ได้เห็นเด็กเจ็บป่วย หนุ่มสาวเจ็บป่วย รวมทั้งคนแก่ แต่เราอาจจะไม่ได้ย้อนกลับมาที่ตัวเราว่ามันอาจจะเกิดขึ้นกับเราก็ได้นะคะ ถือว่าเราประมาทไป ฉะนั้นแล้วเพื่อป้องกันความเจ็บป่วยที่จะเกิดขึ้นกับเรานะคะ ในการที่เราจะเดินทางไปถึงเป้าหมายที่เราวางไว้นั้น เราจะต้องรู้จักจัดสรรเวลาในการทำงาน ในการพักผ่อน ในการดูแลร่างกายของเราให้แข็งแรง เพื่อจะมีความสุขอย่างยาวนานนะคะ การที่เราจะมีความสุขที่ยั่งยืน เราต้องไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ในการที่เราจะมีความสุขที่มั่นคง เราต้องรู้จักทำหน้าที่ในครอบครัวในสังคม ในประเทศชาติและโลก และในการที่เราจะมีความสุขที่ยืนยาวได้นั้น เราต้องมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ซึ่งมีหลักปฏิบัติ 6 อย่างเรียกว่า 6 อ นะคะ อย่างที่ 1 ก็คือ การเลือกรับประทานอาหารที่ถูกต้อง นั่นก็คือ อาหารที่เป็นประโยชน์ อาหารที่เป็นประโยชน์ จริงๆอาหารควรจะมีแต่เป็นประโยชน์ แต่ว่าถ้าเราเลือกรับประทานไม่ถูก ก็จะกลับเป็นโทษได้เช่นกันนะคะ เราควรเลือกอาหารที่สะอาดใหม่สดจากธรรมชาติ ปลอดสารเคมี และไม่มีสารก่อให้เกิดโรค เช่น อาหารดิบ อาหารที่ก่อให้เกิดมะเร็ง ซึ่งมีสารแต่งกลิ่น แต่งสี แต่งรส ที่มีในปริมาณมากเกินไปนะคะ ในการรับประทานนั้น บางท่านก็จะรับประทานผัก ถ้าเรารับประทานผัก ก็จะมีจุดที่ควรระวังก็คือ อาหารที่เราปรุงนั้น ใส่สารปรุงรส ใส่สารแต่งกลิ่นแต่งสี หรือไม่นะคะ เพราะว่าบางทีกระบวนการในการผลิตอาหารที่เป็นมังสวิรัตินั้นอาจจะมีผลเสียก็ได้นะคะ เพราะว่าอาหารที่ดีต้องเป็นอาหารที่ไม่ผ่านการผลิตทางอุตสาหกรรมนะคะ ถึงจะมีประโยชน์ต่อเราอย่างเต็มที่อย่างดีนะคะ แต่บางท่านที่ไม่ได้รับประทานประเภทผักเป็นหลัก จะรับประทานเนื้อ อันนี้ก็จะมีผลเสียมากกว่านะคะ เพราะว่าเนื้อทุกวันนี้จะเป็นเนื้อที่เร่งให้เติบโต เช่นหมูอย่างนี้ก็จะมีไขมันมาก เมื่อเรารับประทานมากก็จะทำให้ไขมันไปสะสมในร่างกายของเรา เกิดเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือด หรือจะทำให้เป็นโรคอ้วนได้ อย่างนี้เราก็ควรระวังนะคะ คืออาหารควรจะกินอย่างพอเหมาะ ไม่ให้เกิดโทษนะคะ เราจะไม่ทำร้ายตัวเองด้วยอาหาร เราจะรับประทานอาหารให้พอดี ให้พอเหมาะ ให้เกิดประโยชน์ต่อเรานะคะอย่างที่สองก็คือออกกำลังกาย ถ้าเราทำงานโดยมีการเคลื่อนไหวร่างกายน้อย เราก็ควรจะจัดสรรเวลาเพื่อที่จะออกกำลังกายนะคะ อย่างน้อยวันละ 10-30 นาที ให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายของแต่ละคนนะคะ ไม่ควรหักโหมมากจนเกินไป จะทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกายได้ การออกกำลังกายช้าๆเบาๆ ผสมกับการหายลม การหายใจเข้าออกที่ถูกวิธี ก็จะช่วยให้เรามีสุขภาพแข็งแรง มีภูมิคุ้มกันที่สมบูรณ์ได้นะคะ อที่3ก็คือ อยู่ในที่ที่อากาศบริสุทธิ์ อที่3ก็คืออากาศนะคะ เราต้องอยู่ในที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ หลีกเลี่ยงที่อับชื้น ฝุ่น ควัน สารเคมี สารระเหย ถ้าเรานอนในที่ที่อากาศไม่ดี หรือเราอยู่ในที่ที่อากาศไม่ดี ก็จะก่อให้เกิดโรคต่างๆได้ เช่น โรคทางเดินหายใจ ปวดศีรษะ แสบตาคันตา โรคผิวหนัง เป็นโรคหวัดบ่อย โรคภูมิแพ้ โรคเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อราอย่างนี้นะคะ อากาศที่จะบริสุทธิ์ก็คืออากาศที่มีอยู่ตามธรรมชาติ มีต้นไม้มีร่มไม้ นะคะ แต่ทุกวันนี้คนเราทำลายป่าไม้มากเหลือเกิน เพราะฉะนั้น เราจะทำอย่างไร เราจึงจะอยู่ในที่ที่อากาศบริสุทธิ์ได้อย่างเป็นธรรมชาติที่สุดนะคะ อที่ 4 ก็คืออารมณ์ดี มีจิตใจที่สงบสบายไม่เครียด ทุกๆคนที่เกิดมาย่อมรักตัวเองนะคะ คนที่รักตัวเองอย่างแท้จริง อยากจะให้คนอื่นปฏิบัติต่อเราอย่างไร เราก็ควรจะต้องปฏิบัติต่อคนอื่น อย่างที่เราต้องการนะคะ อย่างเช่น พูดเพราะยิ้มแย้ม ขอโทษขอบคุณทักทาย สวัสดีไหว้ ให้อภัยแบ่งปันและช่วยเหลือ รอบๆตัวเรา เพื่อนของเราที่บ้านที่ทำงาน ในที่ต่างๆ ก็จะมีแต่มิตรไมตรีต่อกันนะคะ จะอบอวลไปด้วยความรักความเข้าใจกัน ก็จะทำให้เรามีอารมณ์ดี มีจิตใจที่สบายไม่เครียดได้นะคะ อที่ 5 ก็คือ อุจจาระ ก็คือการขับถ่าย ของเสียออกจากร่างกายนั่นเอง ซึ่งจะต้องทำให้เป็นปกติสม่ำเสมอ ทำให้เศษอาหารเศษของเสียไม่ค้างค้างในร่างกายของเรานะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ1 ถึง 2 ลิตรนะคะ เพื่อจะช่วยใน ระบบอาหารระบบขับถ่าย สะดวกยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ และน้ำยังช่วยชะล้างของเสียออกจากร่างกายในรูปแบบอื่นๆได้อย่างเช่นเหงื่อนี้นะคะ จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นอที่ 6 ก็คือเอกเนก นั่นก็คือหลับให้สนิทและเพียงพอวันละ 7-8 ชั่วโมงนะคะ ถ้าเรานอนหลับไม่เพียงพอ สมองของเราก็จะ ทำงานช้า ร่างกายจะอ่อนแอ อารมณ์แปรปรวน สายตาไม่ดีความจำจะแย่ลง สิวจะขึ้น น้ำหนักก็จะขึ้นด้วยนะคะ การที่เราหลับไม่เพียงพอ อาจจะเป็นเพราะว่าเราทำงานมาก เราคิดมาก เรากลุ้มใจ การที่เราคิดมาก เรากลุ้ม ก็ใช่ว่าจะช่วยให้เราแก้ปัญหาได้นะคะ บางทีความวุ่นวาย ความคิด ที่สับสนวุ่นวาย อาจจะทำให้เรามองไม่เห็นแนวทางวิธีการที่จะแก้ปัญหา แต่ถ้าเราลองพักผ่อนจิต โดยการดูลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ถ้าเราปฏิบัติได้ดังนี้ ไม่นาน เรานิ่งเราอาจจะได้แนวคิดในการที่จะแก้ปัญหานั้นๆได้นะคะ ก็ลองปฏิบัติดูนะคะสำหรับ 5 อ ที่จะช่วยให้เรามีร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บป่วยนะคะ ก็ประกอบด้วย อาหาร ออกกำลังกาย อากาศดี อารมณ์ดี อุจจาระ และเอกเขนก อย่าลืมนะคะ ชีวิตของเราจะมีความสุขอย่างยาวนานได้ เราจะต้องตระหนักรู้และดูแลร่างกาย ตราบนานเท่านาน ถ้าเรารักร่างกาย ร่างกายก็จะรักเรานะคะ จงดำเนินชีวิตไปในทุกวันบนร่างกายที่แข็งแรง มีความสุขที่ยาวนานตราบที่เรามีลมหายใจนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขในทุกๆวัน เจอกันใหม่ในความสุขตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ